ความหวังดับวูบเมื่อวัคซีนเข็มที่2จะได้ฉีดกันเดือนตุลาถึงธันวา64แถมยังแบ่งกลุ่มด้วย ครับเอานี้ก่อนนะครับข่าววันที่21พฤษภาตอนช่วงเย็น วัคซีนแอสตราเข็มแรกมิถุนาถึงกันยาเข็ม2ตุลาถึงธันวาเริ่ม5จังหวัดแดงเข้มแล้วก็ภูเก็ตก็คือเจาะกลุ่ม5จังหวัดนี้ก่อนเจาะกลุ่ม5จังหวัดยังไม่พอแถมยังมีกลุ่มเป้าหมาย8กลุ่มทำงานด้วย1บุคลากรการแพทย์2เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย3บุคคลที่มีโรคเรื้อรัง4ผู้ที่อายุ60ขึ้นไป5ประชาชนที่เสี่ยงสัมผัสโรคเช่นครูพนักงานขับรถสาธารณะคนไทยที่ไปศึกษาและทำงานต่างประเทศ เกี่ยวกับคนไปเที่ยวด้วยได้ไหม คณะทูตผู้ประกันในระบบประกันสังคมชาวต่างชาติและแรงงานต่างด้าว จริงๆคนไปเที่ยวเนี่ยก็ไปเรียนนะไปเรียนรู้โลกกว้างไงเอาประสบการณ์ชีวิตไงมันไม่ใช่ว่าต้องไปเรียนหนังสือเรียนมหาลัยเรียนคอลเลจอะไรถึงจะเรียกว่าเรียน <laughs> ไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตก็ได้แค่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็นเท่านั้นเอง จริงๆเราก็ไม่ควรจะนะเผยอีกแล้วอะทำไมพ่อเผยอยู่เรื่อยเลยไปตั้งความหวังอะไรกับชุดนี้แต่ไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะคือตอนแรกก็จะไม่หวังอยู่แล้วเพราะว่าตอนแรกจะให้คนประชาชนทั่วไปที่ไม่ถึง60ได้ลงทะเบียนกรกฎาฉีดสิงหาจริงๆก็เลิกหวังตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่พอมาเรื่อง walk in ปุ๊บ แล้วก็นึกว่าจะได้เลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นคือลงทะเบียนกันเร็วขึ้นเป็น31พฤษภาแล้วนึกว่าจะได้เลื่อนมาฉีดกันเร็วขึ้นปรากฏว่าไปมาก็เตะทวงหรือว่าข่าวสารพัดสุดท้ายก็คือออกมาแล้วว่าตามที่พูดเมื่อกี้นะครับเข็ม2ตุลาถึงธันวาถ้าจะรอฉีดครบ2เข็มเพื่อไปต่างประเทศก็เขาไม่ได้คิดจะทำเพื่อสถานการณ์เหตุการณ์นี้เขาทำเพื่อ ว่าของมันไม่พอ คือเวลาของไม่พอเนี่ยมันก็จะต้องพิธีเยอะก็คือจัดกลุ่มบ้างใครจะได้ฉีดก่อนฉีดหลังเวลาของมันไม่พอไงแต่ไม่ยอมพูดว่าของไม่พอ ก็คือเอาเป็นว่าสร้างภาพพจน์ไว้ก่อนขนาดเรายังเข้าใจผิดเลย นะครับมาข่าวนี้ก่อนก็คือสรุปสถานการณ์วัคซีนโควิด -19 ทุกยี่ห้อ ไฟเซอร์โมเดอร์นาคนไทยจะได้ฉีดตอนไหน ก็คือเดี๋ยวทุกข่าวในนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็พวกนี้เขาก็ตอบคำถามกันเก่งตอบกันตลอดแต่ว่าตอบคำถามแต่ไม่เคยได้คำตอบ <laughs> งงไว้ตอบแต่ไม่เคยได้คำตอบ ในนี้บอกว่ามีกระแสรณรงค์วัคซีนให้ฉีดวัคซีนกำลังมาแรงมีดาราหลายคนมานำร่องฉีดเชิญชวนโดยที่มียี่ห้อหลักแค่2ยี่ห้อเท่านั้นคือซีโนซึ่งสั่งมาแก้ขัดเฉยๆไม่รู้จะมีตลอดหรือเปล่า แล้วก็แอสตราที่จ้องจะผลิตเอง เขาบอกว่าต้องเข้าใจว่าวัคซีนมีความซับซ้อนทั้งผู้ผลิตและรัฐบาลต้องเข้าใจร่วมกันว่าวัคซีนในสถานการณ์เร่งด่วน วัคซีนเกิดจากการศึกษาทดลองและเร่งรีบผู้ผลิตจะไม่รับผิดชอบกับผลที่เกิดขึ้นเมื่อรู้เงื่อนไขตรงนี้มาคุยกันเมื่อตกลงกันได้ถึงจะนำมาจัดซื้อจัดหาต่อไป อันนั้นคือภาวะปกตินะ แต่ว่าภาวะที่คือเขาจะเร่งรีบทดลองเนี่ยมันก็ถูกอยู่แล้วเพราะมันเป็นภาวะที่จำเป็นแต่ของเรานี่เหมือนกับที่ผ่านมาหมายถึงว่าเมื่อก่อนหน้านี้เหมือนทำเป็นเหมือนมันไม่จำเป็นก็เลยไม่ยอมรีบหา แล้วก็ตามข่าวที่ว่าตกลงยี่ห้อไหนจะได้เมื่อไหร่ครับก็อย่างที่บอกครับเขาตอบแต่ว่าก็เหมือนแบบไม่ได้คำตอบก็คือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันตอนนี้ได้ขึ้นทะเบียนไปตั้งนานแล้ว เป็นยี่ห้อที่3ที่อย.รับรองไปแล้ว ผู้ผลิตยืนยันว่าจะจำหน่ายให้ภาครัฐเท่านั้นทางกรมควบคุมโรคยังคงเจรจาหากราบรื่นจะส่งได้ในไตรมาส 4ทำไมมันช้านักล่ะ โมเดอร์นาขึ้นทะเบียนแล้ว ขึ้นแล้วหรือว่าผ่านอย.แล้วกันแน่อาจจะเป็นยี่ห้อที่4ที่ผ่านก็เขาจะใช้เวลากันสัก30วันหลังจากที่ได้รับเอกสารครบด้วยนะ ผู้ผลิตจะขายผ่านรัฐเท่านั้นเช่นกันหากเอกชนต้องการโมเดอร์นาให้ไปหารือตัวแทนจำหน่ายแล้วก็แจ้งความต้องการมาที่ภาครัฐโดยองค์การเภสัชกรรมจะเป็นสะพานเชื่อมให้หากทุกอย่างราบรื่นจะได้ในไตรมาส 4คือจะได้ก็คือจะได้จากที่เขาไปรวบรวมออเดอร์มาด้วยก็หมายความว่าใครอยากฉีดก็ต้องไปเสียตังค์ไว้ก่อนล่วงหน้าซึ่งไม่ได้รับประกัน 100% ว่าคุณจะได้ของแถมยังจะเป็นไตรมาส 4 อีกปกติเวลาเราจะซื้อของอะไรเนี่ยแล้วเขาบอกว่าจะได้อีกหลายเดือนกว่าจะได้เนี่ยเราก็คงไม่อยากจะเอาใช่ไหม แล้วเอามาคอมโบกับข่าวแรกก็คือขนาดว่าเราอยากจะเสียตังค์เองเนี่ยเราก็ยังจะรอไตรมาส 4แต่พอว่าโอเคว่าตัดใจเอาวัคซีนฟรีของเขาก็ได้เข็ม2ตุลาถึงธันวา ไม่ค่อยมี option เลยเนาะสำหรับคนประเทศนี้ แอสตร้าเซเนกาวัคซีนหลักของไทยที่ผลิตเองผู้ผลิตยืนยันว่าจะส่งให้ในเดือนมิถุนายนนี้แน่ ไม่ใช่ว่ามาปลายเดือนนี้เหรอ ก็จะฉีดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วจะภายในเดือนมิถุนาทำไมเนี่ยหากโรงงานในไทยเกิดปัญหาผู้ผลิตต้องหาวัคซีนมาให้ไทยตามสัญญาหามาก่อนเลยแล้วค่อยผลิตทีละค่อยผลิตตามมาคือไม่ต้องมาว่าของไม่พอแล้วเดี๋ยวจะไปหามาต้องหามาให้ตามสัญญาเนี่ยไอเนี่ยแหละที่หวั่นว่าเดี๋ยวจะไตรมาส 4อีกหรือเปล่า ซีโนแวคนี่ไงบอกแล้วเนี่ยแก้ขัด เป็นการนำมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์เร่งด่วนช่วงต้นปี 64สั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้วัคซีนเพียงพอกับความต้องการ ทำไมสั่งอยู่เจ้าเดียวทำไมได้อยู่เจ้าเดียว ไฟเซอร์ตอนนี้เจรจามาถึงขั้นตอนที่ภาครัฐและผู้ผลิตเข้าใจเงื่อนไขของแต่ละฝ่ายหากสั่งซื้อจะส่งได้ช่วงครึ่งปีหลัง สาเหตุที่จริงจังกับไฟเซอร์แล้วหรือ เพราะต้องเอามาให้บริการเด็กอายุ12ปีขึ้นไป นี่จริงจังแล้วนะสปุตนิกวีเพิ่งเริ่มคุยและพร้อมขึ้นทะเบียนเมื่อได้รับเอกสารครบถ้วนแล้วรอชาติต่อไป หมายถึงว่าไม่รู้ปลายปีหรือเปล่ารอชาติต่อไป คือตอนนี้เหมือนถอยหลังก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้นะครับอันนี้คือคนที่เขาไม่ได้ไปไหนเนี่ยเขาคงตรอมใจกันไปแล้วแต่ว่าคนที่จะไปเนี่ยก็เหมือนเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ก็คือรอของฟรีก็นี่ไงตามข่าวนี้เข็มแรกมิถุนาถึงกันยาเข็ม2ตุลาถึงธันวาโอ้โห ครับก็ตอนนี้คือมีแผนการจัดสรรแอสตร้าเซเนกา36ล้านโดส ข้อมูลวันที่20พฤษภาเข็มที่1มิถุนาถึงกันยาอย่างที่บอกเข็มที่2ตุลาถึงธันวาเพื่อให้คนไทยและต่างชาติจำนวน50ล้านคนได้รับวัคซีนเข็มที่1 70% ในเดือนกันยาด้วยความสมัครใจ จริงๆน่าจะมีอย่างนี้เนาะถ้าเกิดใครจำเป็นใช่ไหมก็บอกว่าขอเข็ม2เร็วขึ้นอีกได้ไหมแต่ก็พูดไปงั้นแหละเพราะว่าของมันไม่พอไงถ้าของไม่พอมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละ และผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อม จะได้รับประกันการจัดสรรวัคซีนเพื่อขับเคลื่อนภาคธุรกิจการท่องเที่ยวตามแผนเปิดประเทศที่กำหนด คือหมายความว่าถ้าแค่เข็ม1เนี่ยคุณก็จะสบายใจแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ครบไงเหมือนกับว่าแอสตราเนี่ยเขาบอกว่าป้องกันได้70กว่าถึง80กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอังกฤษวันนั้นมีคนบอกว่าอังกฤษบอกว่า80กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าประเทศอื่นบอก70กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นคือครบ2แต่นี่แค่เข็มเดียว ก็น่าจะกันได้ 40-50% อันนี้เดาเอา แล้วคือแค่นี้คุณก็จะสบายใจแล้วใช่ไหม แล้วก็แผนการส่งมอบวัคซีนแอสตร้าเซเนกาที่ผลิตเองเดือนมิถุนา 6.3 ล้านโดสก็ใกล้เคียงกับที่พูดมาตลอดตัวเลขยังเดิมอยู่นะครับไหนว่าไปหามาเพิ่มกรกฎาถึงพฤศจิกายนเดือนละ10ล้านก็ตัวเลขเดิมธันวา5ล้านก็ตัวเลขเดิม อ๋อแล้วกำลังจัดหาเพิ่ม37ล้านโดสจากจอห์นสัน10ล้านโดส ไฟเซอร์20ล้านโดสซีโนแวค7ล้านโดส ก็ที่พูดข่าวตอนแรกไปไงจอห์นสันไตรมาส4ไฟเซอร์ภายในครึ่งปีหลังซึ่งก็เคยพูดข่าวไปแล้วว่าน่าจะเขาบอกไตรมาส3แต่ว่าไตรมาส3นี่มันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นกันยาก็ได้ใช่ไหมก็อีกหลายเดือนอยู่ดี ซีโนแวค7ล้านเนี่ยของแพงเนี่ย แต่ว่าได้เยอะแผนการกระจายวัคซีนโดยเฉพาะเข็มแรกในเดือนมิถุนาถึงกันยา ก็งงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับว่ากลุ่มที่เขาได้ไปก่อนน่ะคือกลุ่มทำงานอ๋อมันก็อาจจะใช่ก็ได้เนาะเขาก็ได้2เข็มกันภายในว่าเว้นกันประมาณ3สัปดาห์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็เราก็ไม่คิดว่าพอมาถึงคนทั่วไปแล้วจะเว้นกันเป็นหลายเดือนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แถมยังว่าไม่ใช่ใครก็ได้ด้วยก็คือจะกระจายไปที่พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด มีคำพูดที่ยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้ง5จังหวัดก็คือกรุงเทพก่อนสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีและภูเก็ตก็คือครบ5แล้ว ก็กรุงเทพกับจังหวัดข้างเคียงแล้วก็ภูเก็ต จะได้รับภายในเดือนมิถุนาเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าหวังว่าจะฉีดให้ครบ2เพื่อที่จะไปต่างประเทศก็นั่นแหละไม่ได้แล้วความหวังดับวูบ เข็ม2จะได้ตุลาถึงธันวา ส่วนจังหวัดที่มีชายแดนติดกับเพื่อนบ้านก็จะได้ภายในเดือนกรกฎาคมคือได้กันช้าเนาะจริงๆแล้วอ่ะเดือนนี้ต้องเป็นเดือนที่เริ่มฉีดกันอย่างหนักแล้วแท้ๆก็สุดท้ายคือเรื่องของเรื่องคือของไม่พอนั่นเองนะครับโฆษณากี่ล้านกี่ล้านอะไรเนี่ยคือยังไม่มีของแล้วก็เชื่อถืออะไรได้ยากนิดนึงอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกก็ได้ใครจะไปรู้เรื่องของเรื่องคือยังไม่มีของฉะนั้นก็เลยต้องพิธีกรรมเยอะจัดกลุ่มใครจะได้ก่อนได้หลังหรืออะไรเงี้ยเหมือนกับตอนนี้คือเรื่องจำเป็นคอขาดบาดตายแต่ต้องมาแย่งมาลุ้นกันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ